สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ Safety Index Future นะคะ เมื่อวานก็ ปิดไปที่ระดับ เก้าร้อยสามจุดแปดศูนย์ จุดนะคะ ก็เรียกว่าปิดค่อนข้างทรงตัวจากวันก่อนหน้านะคะ volume ก็ยังเรียกว่าค่อนข้างหนาแน่นนะคะ อยู่ในหลัก หนึ่งแสน สัญญานะคะ ในส่วน เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งห้า แต่ว่าเห็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมาขายค่อนข้างหนักประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าสัญญา ส่วนทางกับสถาบันที่ เข้ามาซื้อค่อนข้างมากเหมือนกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าสัญญานะคะ แต่ก็ดูเรียกได้ว่าทำให้ตลาดเองเนี่ย ตัว Safety Index Future อาจจะไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ เนื่องจากว่ามีแรงซื้อสวนเงินเข้ามาของนักลงทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันนะคะ แต่ว่าถ้ามองในส่วนของ หุ้นเองเนี่ยแรงซื้อสถาบันดูเหมือนจะเริ่มแผ่วลงจากระดับ สี่พัน กว่าล้านนะคะ ในวันก่อนหน้าเมื่อวานเหลือประมาณพันกว่าล้านนะคะ ซื้อเข้ามา ทั้งนี้เนี่ยก็มองว่าเนื่องจากปัจจัยที่ ยังรอดูอยู่นะคะ ในเรื่องของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่ทำให้ นักลงทุนมีความระมัดระวังในการเข้าลงทุนอยู่นะคะ ก็ ในส่วนของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเนี่ยติดตัวกลับขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็มองว่าได้แรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ท่ามกลางความกังวลในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดว่าจะเป็น ในช่วง เดือนนี้หรือเปล่านะคะ ก็ตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังค่อนข้างไร้ทิศทางนะคะ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานปรับตัวลดลงนะคะ แต่ว่าตัวเลขอื่นๆเนี่ยก็ออกมาไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะคืนนี้ตามดูต่อในเรื่องของตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตแล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ส่วนปัจจัยภายในเองในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็มีการตอบรับไปค่อนข้างมากแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ยังต้องรอรุ้นว่าจะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่า อย่างเช่นในเรื่องของมาตรการกระตุ้น ตลาดอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็ดูในส่วนของการประชุมครม.สัปดาห์หน้า ส่วน ตัว เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งห้า นะคะ วันนี้ก็มองว่าอาจจะมีจังหวะดีดตัวขึ้นไป มองกรอบการเคลื่อนไหวนะคะ ยังเป็นไปอย่างจำกัดนะคะ ในส่วนของการ rebound ระหว่างวัน มองกรอบวันนี้ที่ระดับ แปดร้อยเก้าสิบหกถึงเก้าร้อยเจ็ด จุดนะคะ ก็ แนะนำเก็งกำไรในกรอบดังกล่าวนะคะ ขึ้นขายลงซื้อเป้าหมายทำกำไรประมาณ เจ็ดถึงสิบ จุดนะคะ ตัดขาดทุนห่างจากจุดเข้า สาม จุด ส่วน Single Stock Future นะคะ สถานะ Long Stake ยู หนึ่งห้า ที่เปิดไว้ระดับ ยี่สิบห้า บาท ก็ยังรอทำกำไรที่ ยี่สิบหก บาทหรือเหนือกว่านะคะ ปิดสถานะถ้าหากว่ากลับลงมาต่ำกว่า ยี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทนะคะ สวัสดีค่ะ